อ่าฮะพี่ขับเรือเข้ามาตรงๆงั้นพี่โดนผมสิครับ มา ไอ้ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้าไม่โดนด้วยไม่โดนไม่โดนเลยเลย แบกเรือขึ้นหัวแบกเรือขึ้นหัวเอ้าบักแล้วบักแล้วเอ้าโอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะน่ะไปเลยไปเลยลูกรักไปเลยพุ่งมาชนมันเลยลูก เฮ้ยหักเรือ หักเรือน้ำ เฮ้ยมันจะทำให้เราบักอีกรู้แล้วกูรู้แล้ว จอยังไม่โดนเลยถ้ามันพยายามทำให้ผมบักนะฮะ มาดิมาดิมาดิเรือใหญ่แล้วไงวะมึงอ่ะเจอเรือกูหน่อยเรือดำน้ำไอ้ควายไม่โดนกู เฮ้ยจะเอาบักกูอีกแล้วจะบักกูอีกแล้ว เล่นท้ายเรือเล่นท้ายเรือ เฮ้ยเชี่ยมีสองลำสองลำกำลังมาตรงนี้ไม่ได้สองลำนี่หว่า มีรถที่วิ่งอยู่บนน้ำคันนึงแล้วก็เรือดำน้ำเอาเรือดำน้ำกูไปอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ยไอ้นี่นี่กูตีน โดนกูแน่มึงควรใช่ไหม เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมาด้วยกันไม่ใช่ดีกว่า เฮ้ยเชี่ย ชิบหายแล้วแปลว่าผมล่วงจากเรือนะฮะผมจะไปบุกเขาแล้วแม่งมาจากไหนไม่รู้สองสามลำ มึงโดนกู มึงอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอนี่ไงเจอแล้วเจอตัวนี่ไงปาดแม่งภายนอกแล้วแตกไปซะมึงฮะอยู่ข้างในก็ไม่รอดอยู่ดีอะ <laughs> ถือเวลาขโมยเรือน้ำกูไปแล้ว โดนกูไอ้คันนั้นมันโดน พี่เอาไงอ่ะพี่เอาไงอ่ะพี่เอาไงอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเขาดีฟเลือดรถดีฟ ผมต้องหาทางในการแบบขึ้นไปบนรถถังให้ได้นะฮะถ้าผมขึ้นไม่ได้ผมก็แบบสามารถตบเขาได้นะฮะ โดนกูมานี่มานี่มานี่เฮ้ย เอา อะไรวะเนี่ยทำไมกูถือ first aid แล้วกู bug ตายห่าเลยวะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้นี่ มาเรือใหญ่กับเรือใหญ่มา โดนกูขึ้นเรือมึงแล้วขึ้นเรือมึงแล้วโดนกูแล้ว เฮ้ยจังหวะนี้ ปาดจากภายนอกปาดจากภายนอกปาดจากภายนอกโดนกูปาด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 จากภายนอกเอาไงกูขโมยเรือน้ำแม่งเจอกู ขวางขวางไม่ไปไม่ไปโดน กูเนี่ยโจรสลัด เฮ้ยเชี่ยปาดจากภายนอกไม่ได้ปาดจากภายนอกไม่ได้แย่แล้วแย่แล้วงั้นกูยิงจากภายนอกแล้วกัน ยิงจากภายนอกยิงจากภายนอก ยิงจากภายนอกมาดิมาดิ ที่ไหนมานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนปาดปาดเรียบร้อยเป็นไงล่ะเทคนิคการทำลายจากภายนอกเฮ้ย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 ลงนะแม่งมีพี่ไอ้ F16 อยู่ข้างบนนะฮะนั่นไงบินล่อนอยู่ผมต้องหาจังหวะไปที่เรือ มึงโดนกูใช้เรือดำน้ำกูใช่ไหมกูจะเอาดาบของกูเนี่ยปาดคอมึงข้อหาขโมย ขโมยขโมยขโมยเหรอขโมย ขโมยเรือดำน้ำชาวบ้านโดนกู มาต่อไป PS16 เป้าหมายหลักของเรานะฮะ S16 ไปไหนแล้วอ่ะบินหนีไปเลยมึงไปไหนวะ อย่าบอกนะว่าออกไปแล้วอ่ะ ร้องไห้นะอย่าออกนะ เฮ้ยโอ้ยทุนระเบิด ทุนระเบิด เอาไม่โดนอะไรเลยทะลุไปเลยอะไรวะ เรียบร้อย ไปตรงกลางต่อ ผมว่า S16 ดีอยู่ตรงนั้นนะฮะ เป็นประโยชน์มาก อยู่ไหนแล้ววะไม่เห็นเลย S16 ไปไหนแล้วอ่ะ มีทุ่นระเบิด <laughs> ทุ่นระเบิดเพียบเลย ชนทีในเรือ <laughs> แยกมันส่วนเลยนะตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกันนะฮะว่าอีเวนต์รถถังที่เขาเพิ่งยกเลิกไปเนี่ยมันหายไปหรือยังนะแต่สุดท้ายชิ้นส่วนรถถังมันก็ยังอยู่นะฮะแล้วดูเหมือนว่ามันจะเก็บได้ด้วยใช่ปะวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนแรกก็บอกอีเวนต์มันหมดไปแล้วมันน่าจะเก็บไม่ได้ใช่ปะแต่ชิ้นส่วนมันยังอยู่ครบเลยเว้ยตอนนี้ก็ยังน่าจะเก็บได้อยู่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าทุกคนอยากลองก็สามารถมาเก็บได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ทุกคนมาลองเอาเองนะเพราะว่าผมมีแล้วผมก็เก็บไม่ได้แล้วใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวลองดูกันก็ได้ลองดูไม่เสียหายเลยนะฮะ อ้าวจมมาแล้วจมมาแล้วโอเคนี่ก็คือชิ้นส่วนรถถังนะฮะดูซิว่าจะเก็บได้หรือเปล่าดูผมว่าผมจะเก็บไม่ได้แล้วนะฮะถ้าใครที่แบบยังไม่เคยมีรถถังที่มันลายๆแบบนี้ทุกคนก็สามารถลองมันเดินดูแถวๆนี้ได้นะฮะและถ้าคุณเจอชิ้นส่วนนี้คุณก็เดินเข้ามาชนดูนะฮะว่ามันสามารถเก็บได้หรือเปล่า โอเคและสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีเลยนะเพราะว่ามันเป็นแค่คลิปสั้นๆไม่มีอะไรหรอกไปแล้ว